ประชาชนจังหวัดพัทลุงร่วมหมื่นคนแห่เข้าชม การแข่งขันมโนราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศ ณ สนามศาลากลางจังหวัดพัทลุง เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาติดตามชมรายละเอียดกันครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่เจอทาง TikTok หรือจะเป็นท่านที่เจอทางคลิปเรียวของ Facebook ฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ แล้วก็ท่านกดติดตามเสร็จปุ๊บท่านกดกระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดครับ เวลามีเทปรายการออกอากาศใหม่ๆเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้รับชมรับทราบในส่วนของเทปรายการที่มีการออกอากาศกันใหม่นะครับ แล้วคุณผู้ชมจะดูในทันที หรือคุณผู้ชมจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ทีนี้เนี่ยการร่วมกันลงโฆษณาครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า สามสิบ เทป หนึ่งพัน บาทสำหรับโปรโมชั่นของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็สำหรับการร่วมกันฝากข่าวประชาสัมพันธ์ฟรีๆก็มีเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวงานบุญ ข่าวงานการกุศล งานวัดงานมัสยิดหรืองานต่างๆที่พี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์โดยท่านไม่มีกำไรเข้ามานะครับ อันนี้คือประชาสัมพันธ์ให้กับท่านฟรีๆ แต่ถ้าเป็นการจัดงานจัด กิจกรรมจัดนู่นนี่นั่นที่มันมีตัวกำไรขึ้นมานะครับ แล้วประชาชนเนี่ยไม่ได้ผลประโยชน์แบบฟรีๆ อันนี้ก็คือจะต้องคิดเงินนะครับ สามสิบ เทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสินค้านะครับที่ในเทปนี้ที่ โฆษณาในเทปนี้นะครับ ก็คือตัวของซิมในระบบเครือข่ายของ ดี แท็ก ระบบเติมเงินนะครับ ซิมตัวนี้ก็คือเป็นตัวซิมที่เป็นของระบบเติมเงินนะครับจากทางค่ายของ ดี แท็ก โดยซิมทั่วๆไปเนี่ยมันจะมีสองระบบนั่นก็คือซิมแบบเติมเงินกับซิมแบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับ คุณผู้ชม ดูดีๆนะครับ แล้วมันจะมีคำศัพท์คำศัพท์หนึ่งตอนนี้ฮิตกันมากๆเลยนะครับ ก็คือว่าเน็ตใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับ หลายๆท่านไม่รู้ข้อมูลว่ามันคืออะไรแต่ จะต้องการที่จะทำเน็ตแบบใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับ ใช้ก่อนจ่ายที่หลัง นี่คือคำสุดฮิตที่มีกันอยู่ในตอนนี้ จริงๆแล้วมันคือซิมในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนครับ ผมไม่แนะนำให้คุณผู้ชมใช้ในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับ มันจะยุ่งยาก หนึ่ง ยุ่งยาก สอง คุ้มค่าใช้จ่ายไม่ได้ครับ สาม เวลาจะกลับมาเป็นระบบเติมเงินเนี่ยยากมากๆครับ โดยเฉพาะค่ายค่ายหนึ่ง นะครับ แล้วก็ อ่า สี่ เมื่อคุณผู้ชมไม่ไม่จ่ายเงินให้เขาในรอบบิลนั้นน่ะเขาจะระงับสัญญาณชั่วคราวก่อนครับ แล้วถ้าสองงวดสามงวดคุณผู้ชมไม่จ่ายเงินให้เขาเนี่ยเขาก็จะระงับเบอร์ไว้ทันทีนะครับ แล้วมันจะเป็นหนี้ผูกพันไปตลอดจนกว่าคุณผู้ชมจะชำระหนี้หมดนะครับ แล้วถ้าวันดีคืนดี คุณผู้ชม ไม่จ่ายหนี้แล้วเขาส่งฟ้องขึ้นมา คุณผู้ชมก็จะถูกฟ้องหนี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นหนี้ค่าโทรศัพท์ก็ตามแต่ครับ เพราะฉะนั้นในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ ผมแนะนำตัวที่เป็นซิมระบบเติมเงินดีกว่าครับ ระบบเติมเงินเราคุมค่าใช้จ่ายได้นะครับ ถ้าใครมาบอกว่าเน็ตใช้ก่อนจ่ายเงินทีหลังนั่นคือเน็ตในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับ คุณผู้ชมอย่าเอานะครับ แจกซิมฟรีตามตลาดนัดบอกใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินนั่นคือซิมในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนที่แจกกันอยู่ตามตลาดนัดนะครับ ถามดูดีๆว่าเป็นซิมแบบเติมเงินหรือซิมแบบจดทะเบียนบิลรายเดือนครับ ถ้าจดทะเบียนบิลรายเดือนไม่ต้องเอานะครับ ภาระผูกพันกับคุณผู้ชมทันทีเลยครับ นะครับ อย่าเด็ดขาดเลยนะครับ อย่าสะเอะไปเอาเด็ดขาดครับซิมในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือน ถ้าไม่จำเป็นอย่าเอาครับ แล้วมันจะมีค่ายอ่ะบอกค่ายเลยครับค่าย ดี แท็ก เนี่ยมันจะมีพนักงาน call center ของ ดี แท็ก โทรมาแล้วบอกให้เปลี่ยนโปรโมชั่นเน็ตไปเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือน อย่าเปลี่ยนนะครับ ถามว่าทำไมพนักงานถึงโทรมาบ่อยเหลือเกินครับ โทรมาให้ลูกค้าเขาเปลี่ยนไปเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับของค่าย ดี แท็ก นี่แหละครับ พนักงานมันได้เปอร์เซ็นต์นะครับ พนักงานมันได้เปอร์เซ็นต์ครับในการเปลี่ยนไปเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับ แล้วก็เวลาลูกค้าจ่ายบิลเนี่ยนะครับ พนักงานมันได้เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับมันก็เลยคะยั้นคะยอให้เขาเปลี่ยนไปเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนไงครับ หลายๆท่านตอนนี้ที่เป็นระบบเติมเงินของ ดี แท็ก ถูกพนักงาน ดี แท็ก โทรมาให้เปลี่ยนเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนครับ โดนหลอกกันไปหลายคนนะครับตอนนี้ครับ และเวลาจะเปลี่ยนกลับมาเป็นเติมเงินเนี่ย ดี แท็ก ยากที่สุดนะครับในการเปลี่ยนมาเป็นระบบเติมเงินครับ พนักงาน call center พนักงานศูนย์ช็อปแต่ละช็อปเนี่ยมันตื้อมันยืดกันนะครับ ด่าในเทปนี่แหละครับ ให้ผู้บริหาร ดี แท็ก มันได้รู้กันซะบ้างครับ ตอนนี้ ดี แท็ก ไปอยู่ภายใต้การบริหารงานของ True แล้วนะครับ ณ วันนี้ครับ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดี แท็ก อยู่ภายใต้การบริหารงานของของ True แล้วนะครับ มีพนักงานช็อปของ ดี แท็ก นี่แหละครับ โทรไปหาลูกค้าที่เป็นเบอร์เติมเงิน และบอกให้เปลี่ยนโปรโมชั่นเน็ต เปลี่ยนปุ๊บกลายเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนขึ้นมาทันทีเลยครับ หลายคนเจอแบบนี้แล้วครับ และจะไปเปลี่ยนกลับมาเป็นเติมเงินเนี่ยยากมากครับพนักงานแต่ละช็อปแต่ละศูนย์จะจื้อดื้อเอาไว้ครับ ไม่ให้เปลี่ยนครับ นะครับ อย่าไปเปลี่ยนครับ ไปเป็นระบบจดทะเบียนอย่าใช้เด็ดขาดครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ อย่าไปใช้ครับ คุมค่าใช้จ่ายไม่ได้ครับ แล้วยุ่งยากหลายเรื่องหลายราวครับ เป็นหนี้ภาระผูกพันครับ ไม่จ่ายหนี้ให้มันเดี๋ยวมันก็ฟ้องสุ่มหนี้ครับ นะครับ นี่คือซิม ถ้าใช้ใช้ซิมในระบบเติมเงินครับ มีพนักงาน call center โทรมาบอกให้เปลี่ยนโปรโมชั่นนู่นนี่ ปฏิเสธไม่เอาไม่เปลี่ยนครับ และด่าได้ด่าไปครับ ด่าพนักงาน call center นั่นแหละครับ ด่าได้ด่าไปครับ ดี แท็ก คือค่ายเดียวที่เยอะที่สุดในการโทรหาลูกค้าเพื่อให้เปลี่ยนไปเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนครับ บอกกันแบบนี้เลยครับ เอากันตรงๆแบบนี้แหละครับ นะครับใครที่ใช้ ดี แท็ก ระบบเติมเงินกันอยู่ครับถ้ามีพนักงาน call center โทรมาบอกให้เปลี่ยนไปเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนหรือเปลี่ยนโปรโมชั่นเน็ตห้ามเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นคุณจะกลายเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนขึ้นมาทันทีครับเรื่องเกิดแล้วครับปัญหาเยอะเลยครับระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนครับ นะครับซิมระบบเติมเงินนี้ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเขาขายอยู่ครับ แล้วเขาแถมเติมเงินให้กับคุณผู้ชมเข้าไปฟรีสามสิบบาทก็เท่ากับว่าตัวซิมจริงๆก็คือห้าสิบบาทครับ แล้วลงทะเบียนซิมให้กับคุณผู้ชมฟรีนะครับเอาบัตรประชาชนใครมาก็ได้ครับแต่เจ้าของบัตรต้องมาด้วยนะครับก็ต้องสแกนใบหน้าในการลงทะเบียนซิมครับ หรือคุณผู้ชมจะซื้อซิมไปลงทะเบียนซิมเองที่บ้านได้ไหมได้ครับโหลดแอป ดี แท็ก Application ครับแล้วลงทะเบียนซิมด้วยตนเอง ได้เลยครับ ค่าซิมก็แปดสิบบาทเหมือนกันแหละครับราคาส่งสามสิบครับใครจะเอาราคาส่งซื้อสิบซิมขึ้นขึ้นไปครับราคาส่งติดต่อขอราคาส่งได้ครับ ราคาส่งซิมละสามสิบบาทครับ อ่ะใครจะเอาราคาส่งครับติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับเดี๋ยวบอกรายละเอียดครับว่าติดต่อช่องทางไหนได้บ้างนะครับ ตัวซิมอย่างเดียวแปดสิบบาทครับค่าเน็ตต่างหากนะครับจะเอาเน็ต จำกัดกี่ จี บี ก็ว่ากันไปราคากี่บาทแล้วครับ เน็ตไม่อั้นตอนนี้ราคาเริ่มต้นที่สามร้อยบาทหนึ่งเมกไม่อั้นนะครับ หนึ่งเมกไม่อั้นสามร้อยบาทแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยครับ หนึ่งเมกนะครับสามร้อยบาทเน็ตไม่อั้นครับตอนนี้ราคาเริ่มต้นครับ คุณจะมาถามหาราคาสี่เมกไม่อั้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนเมื่อก่อนไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับ ใครที่ใช้เน็ตสี่เมกไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วแล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนานสามสิบวันอยู่ใครใช้ตัวนั้นอยู่กรุณาเติมเน็ตกับทางร้านทุกๆสามสิบวันครับไม่เช่นนั้นถ้าคุณผู้ชมไปเติมเงินเข้าไปแล้วให้มันต่อเน็ตเองเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งโปรเน็ตไม่อั้นตัวนั้นจะถูกยกเลิกทันทีนะครับ ทางค่าย ดี แท็ก เขาจะเปลี่ยนโปรโมชั่นที่แบบจำกัดปริมาณการใช้งานให้กับคุณผู้ชมแล้วนะครับต่อไปนี้ใครที่ใช้เน็ตไม่อั้นอยู่นะครับกรุณาติดต่อกับทางร้านเพื่อเติมเน็ตทุกๆสามสิบวันนะครับ ถ้าคุณห่างจากร้านค้าไปเนี่ยคุณก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นโปรโมชั่นที่เน็ตจำกัดนะครับ ใครที่ใช้เน็ตไม่อั้นอยู่นะครับติดต่อร้านค้าทุกๆสามสิบวันนะครับเติมเน็ตนะครับบอกทางร้านว่าเติมเน็ต ไม่ใช่เติมเงินนะครับ แยกกันถูกด้วยครับ อันนี้บอกข้อมูลสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมที่ดูในเทปของช่องรายการ YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ ถามว่าร้านค้าอื่นมันบอกแบบนี้ไหมครับมันไม่บอกนะครับ มันสักแต่จะขายเบอร์ใหม่กันอย่างเดียวครับร้านค้าอื่นครับโดยส่วนมากนะครับ แล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซื้อซิมเอาบัตรประชาชนใครมาก็ได้ครับแต่เจ้าของบัตรจะต้องมาด้วยนะครับเพราะต้องสแกนใบหน้าครับ คุณจะเอาบัตรพี่เอาบัตรน้องเอาบัตรพ่อบัตรแม่หรือบัตรตายายคนไหนมาก็ได้ครับ นะครับและแต่คุณผู้ชมครับเอาบัตรใครมาก็ได้ครับแต่เจ้าของบัตรต้องมาด้วยเพราะเขาตั้งสแกนใบหน้าครับ นะครับ ฝากไว้คุณผู้ชมไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูช่องทางในการติดต่อร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ทางเพจ Facebook ก็ค้นหาได้เลยครับ ค้นหาร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์สตูลแล้วดูที่เป็นของสาขามะนังศูนย์เจ็ดสี่จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับ ส่วนทางเพจสาขาอื่นๆ ติดต่อได้เหมือนกัน หรือจะเป็นเพจในเครือของสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลอีกมากมายหลายๆเพจที่เป็นในเครือ ก็ติดต่อได้เหมือนกันนะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด หรือจะเป็นทาง ไอ ดี ไลน์ ทาง ไอ ดี ไลน์ นี่ค้นหาได้สองแบบนะครับค้นหา ไลน์ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด กับค้นหา ไลน์ ผ่าน ไอ ดี S A R A W U T C O M P U T E R ครับ นะครับไม่มีแอดข้างหน้านะครับในการแอดไลน์ S A R A W U T C O M P U T E R นี่คือ ไอ ดี ไลน์ ครับหรือจะเป็นการค้นหา ไลน์ ผ่านทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับทีนี้มาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอ่าอ่าฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับข่าวอ่าร่วมงานสังสรรค์ศิษย์เก่าของชาววิทยาลัยเกษตรสตูลนะครับแล้วก็ในรุ่นแรกๆเนี่ยท่านรู้สึกว่าจะท่านจะเรียนจบมาในชื่อของวิทยาลัยเกษตรกรรมสตูลนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็คือเขายกระดับยกสถานะแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่มาเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลนะครับศิษย์เก่าทุกๆรุ่นสามารถที่จะเข้าร่วมงานสังสรรค์ศิษย์เก่ากันได้เลยนะครับโดยคุณผู้ชมติดต่อที่คุณครูอันธิกาฟิเล่ครับ หรือจะติดต่อผ่าน Facebook ของประชาสัมพันธ์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลก็ได้นะครับ งานจะจัดกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเดี๋ยวผมขอดูเบอร์โทรแป๊บหนึ่งครับของคุณครูอันธิกาฟิเล่นะครับขอเบอร์โทรแป๊บหนึ่งครับ เบอร์โทรศัพท์ของคุณครูอันธิกาฟิเล่ครับเอาหลุดลวนลวนนะครับเอาใหม่ครับเอาลวนครับตั้งใหม่ครับ ขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งครับเพราะดีว่าของเราบันทึกเทปแบบสดๆนะครับ คุณครูอธิกาฟิเล่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด ครับ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด คุณครูอันธิกาฟิเล่ครับคุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆของการเข้าร่วมงานสังสรรค์ศิษย์เก่าชาวเกษตรสตูลนะครับคืนสู่เหย้าชาวเกษตรสตูลวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมอย่าพลาดนะครับสำหรับศิษย์เก่าของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลทุกๆท่านหรือก่อนหน้านั้นจะเป็นชื่อของวิทยาลัยเกษตรกรรมสตูลก็สามารถเข้าร่วมงานสังสรรค์ศิษย์เก่ากันได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ นี่คือข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับต่อมาดูในส่วนของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ เอ ไอ เอส กันนะครับโปรโมชั่นตัวนี้เป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแล้วก็สมัครได้ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครกันได้เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ผมแนะนำตัวที่เป็นแบบ สามสิบ วันก็แล้วกันครับคุณผู้ชมมัน ค่อนข้างที่จะประหยัดกว่ามานิดนึงนะครับสองเมกเนี่ยราคา สามร้อยแปดสิบ บาท ไม่งั้นลด speed ไม่ลดความเร็วแล้วก็แถมโทรฟรีเฉพาะในเครือข่ายของ เอ ไอ เอส อย่างเดียวโทรไปเครือข่ายอื่นกินเงินนะครับ กดรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกสามหนึ่ง ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็นสี่เมกะบิต per sec ครับ นาน สามสิบ วันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกสามสอง ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนี้รวมภาษีหมดแล้วนะครับ ราคาตรงนี้ สี่เมกนี่แถมโทรฟรีในเครือข่าย เอ ไอ เอส อย่างเดียวเหมือนกันนะครับ นาน สามสิบ วันกันเต็มๆเหมือนกันครับ คุณผู้ชมต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นอื่นๆ จากทางค่ายของ เอ ไอ เอส นะติดต่อกับร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้เลยนะครับ เพื่อขอข้อมูลโปรโมชั่นนะครับ ทีนี้มาดูโปรโมชั่นตัวนี้กันบ้างครับ โปรโมชั่นตัวนี้สำหรับการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นครับ เบอร์เก่าสมัครไม่ได้นะครับ โปรโมชั่นนี้เบอร์เก่าไม่ได้ เป็นเน็ตไม่อั้น ไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี สิบสอง เมกะบิต per sec นาน สามสิบ วันราคา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทรวมภาษี กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าสาม หนึ่งเก้า ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ โปรโมชั่นนี้ก็คือสำหรับเบอร์ใหม่กับการย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเท่านั้นนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าถ้าต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องย้ายออกไปค่ายอื่นก่อนสักหนึ่งวัน ให้มันขึ้นสัญญาณค่ายอื่นก่อนหนึ่งวัน แล้วค่อยย้ายกลับเข้ามาเป็น เอ ไอ เอส นะครับ เมื่อการย้ายเข้าเข้ามาเนี่ยมันสถานะของคุณผู้ชมจะเท่ากับการเปิดเบอร์ใหม่และสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของโปรโมชั่นจากทางค่ายของ ดี แท็ก กันบ้างนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดเลยทุกช่องทางนะครับ ทีนี้โปรโมชั่นในทางด้านของ ดี แท็ก ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเน็ตด้านบนจะเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีด้านล่างจะเป็นตัวเน็ตแถมโทรฟรีเฉพาะเครือข่ายของ ดี แท็ก อย่างเดียวนะครับอันนี้สมัครได้ทุกเบอร์ครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยขอให้เป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับแล้วก็ ด้านบนจะเป็นแบบหนึ่งเมกสี่เมกสิบเมกแล้วก็มีแบบเก้าสิบวันหนึ่งร้อยแปดสิบวันสามร้อยหกสิบห้าวันมีราคามีรหัสกดบอกไว้เรียบร้อยแล้วด้านล่างก็เหมือนกันนะครับแบบอ่าหนึ่งเมกสี่เมกสิบเมกแถมโทรฟรีในเครือข่ายของ ดี แท็ก อย่างเดียวแล้วก็ราคาแบบเจ็ดวันกับสามสิบวันก็ราคาบอกไว้แล้วรหัสในการกดก็บอกไว้แล้วเช่นกันนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับกับทางร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลส่วนโปรโมชั่นตอนนี้ก็ทุกเบอร์เหมือนกันครับ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับตัวนี้เป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีสิบสองเมกะบิต per sec นะครับ แบบเจ็ดวันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทรวมภาษีแล้วแล้วก็แบบอ่าสามสิบวันสี่ร้อยแปดสิบสองบาทรวมภาษีแล้วนะครับสมัครได้ทุกเบอร์ขอให้เป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินแบบเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดอ่าแบบเจ็ดวันเจ็ดวันนะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันแปดสี่หนึ่งดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อมาถ้าเป็นแบบสามสิบวันก็กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันแปดสี่สองดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่คือโปรโมชั่นจากทางค่ายของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินส่วนโปรโมชั่นตัวนี้ครับ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเหมือนกันครับ ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามสิบ เมกไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วแต่อันนี้ได้เฉพาะบางเบอร์นะครับได้เฉพาะบางเบอร์มาทำที่ร้านเนี่ยค่าทำสามร้อยบาทส่วนคุณผู้ชมอยู่ต่างพื้นที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ติดต่อกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์ครับเดี๋ยวเขาจะบอกวิธีการว่าคุณผู้ชมจะต้องทำยังไงบ้างถ้าอยากจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับแต่ย้ำว่าได้เฉพาะบางเบอร์เท่านั้นคุณผู้ชมต้องรุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะได้หรือไม่ได้สำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ครับไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วสามสิบเมกะบิต per sec นะครับราคาสามร้อยห้าสิบบาทแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายครับนานสามสิบวันกันเต็มๆนะครับนี่คือโปรโมชั่นจากทางค่ายของ ดี แท็ก นะครับ ส่วนโปรโมชั่นของทางทางค่ายของ True เนี่ยมีเหมือนกันนะครับ True ในระบบเติมเงินคุณผู้ชมติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางตรงนี้ได้เลยนะครับในการติดต่อสอบถามข้อมูลในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของทุกๆค่ายครับติดต่อกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากข่าวอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการร่วมกันโฆษณาประชาสัมพันธ์ธุรกิจของท่านนะครับโฆษณาสินค้าของท่านศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า สามสิบเทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นโปรโมชั่นของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถามว่าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโปรโมชั่นนี้ไหมมีแหละครับมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของการฝากข่าวประชาสัมพันธ์แบบฟรีๆก็มีเช่นกันนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า งานวัดงานมัสยิดงานบุญงานการกุศลงานที่พี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์นะครับอันนี้คือประชาสัมพันธ์ให้กับท่านฟรีๆหลายๆท่านบอกว่าฝากข่าวงานศพได้ไหมฝากข่าวประชาสัมพันธ์งานศพได้ครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์งานบวชได้ครับอันนี้คืองานบุญเหมือนกันแหละครับงานศพงานบวชคือคืองานบุญนะครับ หรือ หลายๆท่านบอกว่างานแต่งงานได้ไหมเอางานแต่งงานก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ได้เหมือนกันครับเอาครับ เอาครับถ้าท่านกล้าฝากข่าวประชาสัมพันธ์งานแต่งงานครับเอาครับฝากมาครับ ติดต่อมาครับประชาสัมพันธ์ให้ฟรีได้เหมือนกันครับเอางานแต่งงานครับเอาเขาจะได้รู้กันครับว่าลูกท่าน อ่ามีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วนะครับลูกท่านมีเมียเป็นตัวเป็นตนแล้วนะครับเอาฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาได้ครับถ้าท่านกล้าฝากข่าวมานะครับในเรื่องของงานแต่งครับฝากข่าวมาครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ครับฟรีๆครับฝากข่าวมาครับนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในส่วนของการจัดการแข่งขัน มหกรรมของมโนราใน จังหวัดในจังหวัด อขอเทปใหม่ครับ ตัดเนื้อเทปเลยนะครับ สำหรับในส่วนของการแข่งขันมโนราที่ เอาใหม่ครับ ตัดเทปใหม่นะครับ สำหรับการแข่งขันมโนราในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงครับก็เสร็จสิ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมื่อคืน สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับซึ่งเป็นคืนตัดสินนะครับว่าทีมไหนคณะมโนราไหนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองและก็รางวัลที่สามของการแข่งขันมโนราในงานสืบสานศิลป์ถิ่นมโนราครับซึ่งเป็นการแข่งขันมโนราชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับซึ่งเป็นการแข่งขันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเขาจัดการแข่งขันมาปีที่เท่าไหร่แล้วปีนี้นะครับแล้วก็จัดกันที่สนาม หน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุงครับ โดยงานนั้นเขาก็เริ่มจัดกันมาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ สิบ วัน สิบ คืนกันเต็มๆนะครับแล้วก็เมื่อคืน สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นคืนตัดสินว่าคณะมโนราไหนที่จะได้รับ โหวตการได้รับคะแนนการตัดสินเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองและอันดับสามนะครับก็เสร็จสิ้นกันไป โดยภายในงานเมื่อคืนเนี่ยบอกได้เลยว่าพี่น้องชาวจังหวัดพัทลุงและก็พื้นที่ใกล้เคียงครับไปร่วมชมในงานการแข่งขันมโนราในครั้งนี้ร่วมหมื่นคนครับ บอกได้เลยว่าเต็มสนามหน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุงครับ เมื่อคืนครับ เยอะมากๆนะครับสำหรับผู้เข้าร่วมการชมงานแข่งขันมโนรานะครับสืบสานศิลป์ถิ่นมโนราครับของเมื่อคืนครับปีที่เท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับว่าปีที่เท่าไหร่ครับ แล้วก็ ตัดสินกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเป็นงานคืนสุดท้ายของเมื่อคืนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเมื่อคืน สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นคืนสุดท้ายครับประชาชนไปร่วมงานกันเยอะมากๆนะครับแล้วก็คณะมโนราที่ได้รับ การตัดสินชนะเลิศอันดับหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือคณะมโนราป๊อปน้อยดาวรุ่งจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นะครับ คณะมโนราป๊อปน้อยดาวรุ่งจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ชื่อเดี๋ยวนะขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งครับชื่อนายนพณัฐ ลาวันวิบูลย์ครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหรือชื่อคณะมโนราป๊อปน้อยดาวรุ่งนะครับนี่คืออในส่วนของอผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขัน มโนราชิงถ้วยพระราชทานจาก กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับโดยในงานเมื่อคืนเนี่ยก็ได้รับ รางวัลที่หนึ่งอันดับที่หนึ่งนะครับส่วนอันดับที่สองเนี่ยก็คือคณะมโนราภูศิลป์ถิ่นเลน้อยครับจากจังหวัดพัทลุงครับ แล้วก็อันดับที่สามนะครับชนะอันดับที่สามก็คือคณะมโนรากรอยใจหทัยศิลป์จากจังหวัดพัทลุงเหมือนกันนะครับนี่คือคณะมโนราที่ ได้รับ คะแนนชนะเลิศก็คือคณะมโนราป๊อปน้อยดาวรุ่งจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งภายในงานเนี่ยจะมีการแข่งขันมโนราจากในพื้นที่ของภาคใต้หลายๆจังหวัดหลายๆคณะมโนราครับมาร่วมกันแข่งขันมโนรานะครับแล้วก็เขาก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนกันไปว่าคืนนี้แข่งขันมโนราของคณะนี้คณะนี้คณะคณะนี้นะครับโดยภายในงานสิบวันสิบคืนนะครับภายในงานสิบคืนเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันคณะมโนราแล้วก็ในเวทีกลางนะครับเวทีกลางเวทีหลักเนี่ยก็จะเป็นการจัดงานมหกรรมอื่นๆก็ว่ากันไปมีวงดนตรีบ้างมีมโนรานู่นนี่นั่นบ้างก็ว่ากันไปนะครับแต่ในส่วนของเวทีเล็กๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของเวทีของการแข่งขันของเวทีมโนราครับคณะมโนราไหนที่ต้องการจะเข้าร่วมการแข่งขันในงานนี้ก็ติดต่อไปแล้วก็ร่วมแข่งขันมโนรานะครับ ซึ่ง ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคณะมโนราที่ได้รับการตัดสินชนะเลิศอันดับที่หนึ่งของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นก็คือคณะมโนราป๊อปน้อยดาวรุ่งจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นผู้ชนะเลิศในปีนี้นะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับส่วนอันดับที่สองกับอันดับที่สามนั้นจะเป็นของทางด้านของจังหวัดพัทลุงครับก็คืออันดับที่สองมโนราภูศิลป์ถิ่นเลน้อยแล้วก็อันดับที่สามก็คือมโนรากรอยใจหทัยศิลป์นะครับจากจังหวัดพัทลุงนะครับที่ได้รับรางวัลหนึ่ง สอง สามของการแข่งขันมโนราในงานสืบสานศิลป์ถิ่นมโนราที่ศาลากลางจังหวัดพัทลุงก็เสร็จสิ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเมื่อคืนนะครับสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันตัดสินว่าคณะมโนราไหนที่ได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับอันดับที่หนึ่งก็คือมโนราป๊อปน้อยดาวรุ่งจากจังหวัดนครศรีธรรมราชอันดับที่สองมโนราภูศิลป์ถิ่นเลน้อยจังหวัดพัทลุงและก็อันดับที่สามคณะมโนรากรอยใจหทัยศิลป์จากจังหวัดพัทลุงเช่นกันนะครับนี่คือข้อมูลข่าวที่นำมาเล่าข่าวให้กับคุณผู้ชมกันในครั้งนี้ในวันนี้นะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมทางช่องเคเบิลทีวีด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ